ทอดไข่สูตรบ้านสวน นี่ตีก่อนเขาบอกว่าจะให้ไข่ฟูต้องใส่มะนาวไปหน่อยนึงใช่ไหมเราใส่มะนาวไปหน่อยนึงนี่มะนาว นี่บีบลงไป นี่ทิ้ง แล้วก็ตีตีตี ไข่บ้านสวนไม่ต้องใส่อะไรมากค่ะ แค่ใส่ มะนาวเพื่อให้มันฟู แล้วก็เหยาะน้ำปลาไปนิดนึง น้ำปลาอยู่ไหน นี่น้ำปลาหน่อยนึง กันนะคะ ใส่น้ำปลา เอาชึบนี่ใส่น้ำปลาหน่อยนึง นี่
อ้าวมาถึงแล้วนี่หว่าเนี่ย
ใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะคะ ก็ตี แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะฟูไหม ใส่คนอไปหน่อยนึงแล้วกันคนออยู่ไหนอ่ะ คนออยู่ไหนอ่ะพี่ขอคนอหน่อยนึง นะใส่คนอไปนิดนึง นี่ใส่คนอไปนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็ตี เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะฟูไหม
ซอสเขียว
ใส่ซอสเขียวด้วยซอสเขียวแม็กกี้ โอเค แค่นี้เอง ก็ตีตีให้มันตั้งกระทะให้ร้อนๆนะคะ ให้ร้อนๆแล้วก็ใส่น้ำมัน มีคนช่วย <laughs> ใส่น้ำมันร้อนๆนะคะ มันร้อนๆให้น้ำมันร้อนๆเลย แล้วเดี๋ยวเตรียมเทไข่ ร้อนหรือยัง นี่ กระทะรอกระทะร้อนๆเลยนะคะ พอกระทะเราร้อนแล้ว รอสักแป๊บนึง
ให้ควันขึ้นเลยงั้นมันไม่ฟูหรอก
ใช่พอไข่มานี่เตรียมไข่มา
เดี๋ยวเทให้ แป๊บนึง
กระทะร้อนหรือยัง รอก่อน
ยัง
กระทะบ้านสวนก็จะเลอะเลอะดำดำ เพราะผ่านการใช้งานมานาน <laughs> นี่ รอไฟก่อน รอไฟให้ร้อน อันนี้มีพ่อมาช่วย มาดูกันว่าไข่บ้านสวนจะฟูไหมตามสูตรบ้านสวนที่เราใส่น้ำมะนาวลงไป ให้ใส่น้ำมะนาว มีคนช่วย ฟันขึ้นแล้วเตรียมใส่เลย แล้วมันจะฟูไหมใส่เลย เดี๋ยวไหม้ <laughs> โอ้โห ฟูมากเลย คนไหมต้องคนไหม ไม่ต้องคน กระทะ เอ้ย เอาตะหลิวมา จะไหม้ไหมเนี่ย โอ้โห แต่รู้ฟูฟูฟูมาก เบาไฟไหม โอ้โห นี่ฟู โอ้โห ฟูใช้ได้ <laughs> สวยเลย เยี่ยม นี่ โอ้โห สวยมาก รอเหลืองนิดนึง ชึบ โอ้โห ด้านอีกด้านหนึ่งก็สวยเนาะ ดูฟูใช้ได้อยู่ สูตรนี้ใช้ได้เนาะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนิดนึง โอเค พร้อมกินแล้ว ตักใส่จาน โอ้โห กลิ่นหอมขึ้นมาเลยอ่ะ หอมมาก ดูสิ โอ้โห สีสวยมากเลย โอ้โห พร้อมกินละ สวยมาก สวยมาก
แซ่บแล้ว
ฮะ สวยจริง